ทอดมันปลาอินทรี ตบเนื้อปลาก่อนขูดนะครับ ค่อยๆขูดนะครับ ขูดบางๆนะครับใจเย็นๆ ขูดปลาเสร็จก็ใส่ครกนะครับ ไข่ไก่ น้ำพริกแกงเผ็ดนะครับขี้เกียจตำซื้อมา น้ำปลา น้ำเย็นนะครับ โขลกให้เข้ากันจนเหนียวเด้งนะครับ เนื้อปลาของเราก็เหนียวมากครับเหนียวจริงๆ ใบมะกรูดซอย ถั่วฝักยาวซอย เข้ากันดีก็ตักใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงแล้วนะครับมัดหนังยางตัดที่มุมถุง การปั้นนี่ครับก็ต้องมีน้ำด้วยนะครับ เนื้อจะได้ไม่ติดมือ น้ำมันเยอะนะครับไฟอ่อน เหลืองใช้ได้แล้วนะครับยกลง หนังปลานะครับที่ขูดไว้ คลุกเกลือและแป้งนะครับทอดเลย น้ำจิ้มก็จะใช้แตงกวาหั่นนะครับผสมกับน้ำจิ้มไก่ ทอดมันปลาอินทรี พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ น้ำจิ้มนะครับ หนังทอดกรอบ ทอดมันปลาอินทรี ขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ มาพร้อมหนังกรอบๆนะครับ เด็กชายบามี่คนเดิมนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้โห หนังกรอบๆครับผม